SMM TV Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ เพชรบุรี FC หรือที่มีฉายาเรียกขานกันว่า นักสู้วัวทะโมน ทีมในลีกดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางและภาคตะวันออก ที่ขณะนี้รั้งอันดับ 4 ของตาราง โดยในปีนี้ได้เฮดโค้ชอย่างระชานนท์สารสินมารับบทกุนซือใหญ่ของทีม และตัวนักเตะใหม่ผสมผสานกว่าครึ่งทีม โดยเป็นนักเตะจากปราจีนบุรี FC รวมกับนักเตะเก่าของเพชรบุรี FC จากคำบอกเล่าของสุภกิจบุญประเสริฐผู้จัดการทีมกับทีมงาน SMM TV ว่า ภาพรวมของทีมในตอนนี้ต้องบอกว่าเริ่มลงตัวแล้วทั้งนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ แต่ในเกมรุกของทีมนั้นยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่พอสมควร ซึ่งทางบอร์ดบริหารของทีมตั้งเป้าไว้แค่ติด1ใน 5 ในบ้านต้อง 3 แต้มและนอกบ้านต้อง 1 แต้ม แต่ถ้าฟอร์มของทีมยังคงเส้นคงวา เราคงต้องมองถึงรอบแชมเปี้ยนลีกแน่นอน ด้วยงบประมาณ 10 ล้านบาท คงเพียงพอสำหรับในปีนี้ สำหรับผู้เล่นในทีมนั้นต้องบอกว่าไม่มีใครเด่นกว่าใคร ทีมเพชรบุรีใช้การเล่นเป็นทีมเวิร์กไม่มีซูเปอร์สตาร์ ใครไม่สามารถลงทำหน้าที่ได้จะมีผู้เล่นสำรองทดแทนในแต่ละตำแหน่งได้เป็นอย่างดี เพราะการเล่นที่เข้าใจและเข้าขากันมานานของนักเตะส่วนใหญ่ทำให้ทีมเล่นด้วยระบบมากกว่าความสามารถเฉพาะตัว ผู้เล่นตัวหลักอย่างริชาร์ดมิเรกู ตำแหน่งกองกลางตัวรับ อดีตนักเตะสงขลา FC และปทุมธานี FC ที่ฟอร์มขณะนี้ต้องบอกได้ว่าแฟนคลับนักสู้วัวทะโมนลืมผู้เล่นต่างชาติรายอื่นไปเลยทีเดียว และศูนย์หน้าอย่างสุเมธจิตกลางที่นัดที่แล้วกดไป 2 เม็ดทำให้ทีมซิลชัยเหนือมาบตาพุธนยระยอง ซึ่งผู้เล่นรายนี้ถ้าเพิ่มความมั่นใจลงไปอีกนิด รับรองว่าฟอร์มแจ๋วแน่นอน ผู้จัดการทีมไฟแรงยังได้ฝากถึงแฟนบอลชาวเพชรบุรีอีกด้วยว่า อยากให้เปิดใจรับฟุตบอลเมืองเพชรปีนี้ เราพัฒนาฝีมือเป็นมืออาชีพมากกว่าเดิม ทั้งนักเตะและระบบทีม ทีมจะก้าวหน้าต่อไปเพื่อลูกหลานชาวเมืองเพชรบุรี เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมนักสู้วัวทะโมนเพชรบุรี FC ที่ทาง SMM TV นำมาฝากกัน อย่าลืมนะครับ ลูกหลานเมืองเพชรเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆ รอบรั้วดิวิชั่น 2 วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เข้าไป พวกเรามาเชียร์วัวทะมอน